สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับปาล์มมีไม้สวยๆราคาโปรโมชั่นนะครับ วันนี้นะครับราคากระถางละ200 บาททุกกระถางนะครับค่าจัดส่งกระถางละ30 บาทนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับปลายทางทางเราไม่บวกเพิ่มนะครับ กระถางแรกนะครับผมกระถางนี้มีชื่อว่าสีบุษรินนะครับฟอร์ม3ช่อทรงพุ่มใหญ่ๆเลยฟอร์มสวยมากนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับกระถางละ200 บาทนะครับผมนี่ครับสีบุษรินนะครับ กระถางต่อไปครับกระถางนี้บางกอกนิรมิตนะครับผมบางกอกนิรมิตต้นนี้มี2ช่อนะครับความสูงประมาณ45เซนติเมตรนะครับผมมีชื่อว่าบางกอกนิรมิตนะครับสวยๆเลยนะครับ ต้นนี้ครับแก้วบุษราคำนะครับผมแก้วบุษราคำมีทั้งหมด4ช่อนะครับสีแดงสวยๆเลยทรงพุ่มนะครับความสูงประมาณ40เซนนะครับผมยอดเดินดีทุกต้นนะครับผมมีชื่อว่าแก้วบุษราคำนะครับ สวยงามมาก กระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะครับเรียกทรัพย์นะครับผมกระถางนี้สวยงามมากใบจากโคนจนถึงปลายยอดนะครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมนี่ราคาโปรโมชั่นเลยกระถางละ200 บาทนะครับค่าจัดส่งกระถางละ30 บาทนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผมนี่ครับเรียกทรัพย์นะครับ กระถางนี้ครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับสวยงามมากนะครับไม้อะไรสวยๆนะครับ นี่มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับยอดเดินดีฟอร์มดีนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยๆเลยไม้สวยๆราคาโปรโมชั่นไม่ควรพลาดนะครับ รวยทันใจนะครับ กระถางนี้ครับผมมณีนพรัตน์นะครับผมฟอร์ม3ช่อความสูงประมาณ50เซนติเมตรได้เลยนะครับมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับผมนี่สวยๆเลยใบยาวๆบิดเกลียวแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับ กระถางนี้ครับมีชื่อว่าซับเพิ่มพูนนะครับผมมีทั้งหมด4ช่อใหญ่ๆเลยทรงพุ่มนะครับมีชื่อว่าซับเพิ่มพูนนะครับสีสวยมากนะครับผมนี่ไม้หายากนะครับผมซับเพิ่มพูน กระถางนี้มัทนานะครับผมกระถางนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ช่อนะครับผมเป็นพุ่มสวยๆเลยนะครับมีทั้งหมด7ช่อนะครับ มัทนานะครับผมสวยมากใบจากโคนจนถึงปลายยอดนะครับไม่มีหล่นเลยนะครับผมคัดฟอร์มมาให้แบบสวยๆเลยนะครับมัทนา กระถางนี้ครับมีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับผมมั่งมีทรัพย์กระถางนี้ความสูงประมาณ50เซนติเมตรนะครับสีสวยมากนะครับผมสีสวยฟอร์มสวยนะครับผมชื่อไพเราะนะครับมีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับผมกระถางนี้200 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมสวยงามมาก คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถทักแชทเข้ามาโดยตรงได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับกระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าโชคเจริญทรัพย์นะครับผมโชคเจริญทรัพย์นะครับสวยมาก1 2 3 4 ช่อนะครับผม4ช่อทรงพุ่มสวยมากนะครับผม4ช่อทรงพุ่มนะครับมีชื่อว่าโชคเจริญทรัพย์นะครับ กระถางนี้ครับผมพญาไทนะครับพญาไทฟอร์ม1ช่อนะครับผมฟอร์ม1ช่อนะครับสวยงามมาก นะครับนี่ครับมีชื่อว่าพญาไทนะครับใบขึ้นเป็นระเบียบเลยนะครับผมใบสวยมากยอดเดินดีนะครับสีดีนะครับผม พญาไทนะครับ กระถางนี้ครับนำโชคนะครับผมฟอร์ม2ช่อความสูงประมาณ35เซนนะครับสีสวยลายสวยใบสวยนะครับผมมีชื่อว่านำโชคนะครับสวยๆเลยนะครับผม กระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าลำนาลายนะครับลำนาลายมี1 2 3 4 5 6 6ช่อใหญ่นะครับผมลายสวยมากนะครับ ลำนาลายนะครับผม สวยๆเลยสีสวยๆกัดลายสวยๆเลยนะครับผม200 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไม่ควรพลาดนะครับ กระถางนี้ครับเศรษฐีมหานครนะครับเศรษฐีมหานครนะครับผมราคา200 บาทนะครับผมไม้เก่าหายากนะครับเศรษฐีมหานครเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนนะครับผมเพราะว่านานๆจะได้มาทีนึงนะครับผม สวยมากนะครับสายเก็บสายสะสมไม่ควรพลาดนะครับเศรษฐีมหานครนะครับ กระถางนี้ทองระยะนะครับผมทองระยะมี1 2 3 4 5 6 ช่อทรงพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับมีชื่อว่าทองระยะนะครับผมสวยงามมาก กระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าลุงละวีนะครับลุงละวีนะครับถ้ากัดสีดีๆนี่สีของเขาจะออกเป็นสีแดงเลยนะครับผม นี่น้องกำลังกัดสีนะครับผมนี่สวยงามมากครับผมมีชื่อว่าลุงละวีนะครับ ต้นนี้ครับไม้เก่านะครับผมมีชื่อว่ายูโดดำนะครับยูโดดำนะครับผมสวยงามมากนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ต้นนี้ครับท่าวาสุกรี3ช่อนะครับผมท่าวาสุกรี3ช่อใหญ่ๆทรงพุ่มสวยๆเลยนะครับมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับ กระถางนี้เจ้าลำปางนะครับกระถางนี้สามารถอยู่แดด 100% ได้นะครับสามารถอยู่แดด 100% ได้นะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับราคา200 บาทนะครับค่าจัดส่งกระถางละ30 บาทนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0812515669 นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้อีกทีนึงนะครับ เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ